ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบเกือบ9 โมงแล้ว วันที่ 7 มิถุนายน 2563 เอ้ย 2564 ครับ ก็ องุ่นที่ปลูกไว้ก็ได้ 10 เดือนพอดี เต็มค้างแล้ว ดูลักษณะตา เห็นไหม ดูลักษณะตาก็ปูนปูน ปูนขึ้น น่าจะ สะสมอาหารได้สักระยะหนึ่งนะอาจจะยังไม่เต็มที่นะครับ แต่ ด้วยสภาพแวดล้อมหรือว่า ลักษณะฝนลักษณะอากาศที่ ต่อไปจะตกลงมาเนี่ย ผมคิดว่า น่าจะพอแล้ว ต้องดูประกอบหลาย ๆ อย่าง นะครับ ดักฝนไว้ก่อน วิธีการพรุนของผมก็จะ โดยประมาณนะครับก็จะ ตัดกิ่ง เริ่มต้นที่ตรงสีน้ำตาล อันนี้ก็ ศึกษามาเรื่อย ๆ นะครับ ถูกบ้างผิดบ้าง มีลายสนิมด้วย แต่เดี๋ยวก็ตัดออก โอเคครับ รอดูติดตามดูอีกที